ดงว่าอย่างแตงโมเนี่ยคือปัญหาคือเพลี้ยเลยเหรอจ๊ะ
ตัวเพลี้ยนี่น่ากลัวมาก
เพลี้ยอะไรอะคะเป็นพวกเพลี้ยแป้งเพลี้ยไฟ
พวกเพลี้ยไฟพวกเพลี้ยแป้งพวกไหลแดงอะไรแบบนี้เนี่ยตัวนี้ตัวดูดน้ำเลี้ยงเลย
มัน อ๋อมันจะมาดูดน้ำเลี้ยงที่ต้นเหรอคะ
ดูดน้ำเลี้ยงเลย ใช่ จะทำให้แตงเรานี่มันไม่เดิน
นี่คุณผู้ชมคะเรียนรู้ไปแล้วนะคือแมลงที่เป็นศัตรูของแตงโมก็คือเพลี้ยแป้งนะคะแล้วก็เพลี้ยไฟ
พวก ใช่พวก
ตรงนี้เลยใช่ไหมคะมีหนอนไหมคะ
ใช่ ถ้าพวกเพลี้ยพวกอะไรที่เข้ามาลงนะหนอนจะไม่ค่อยมี
อ๋อหนอนนี่เด็กๆเลย
มัน หนอนนี่มันน่าจะเด็กๆตั้งที่ผมเคยทำมานะ
จ้ะ
หนอนนี่ไม่ใช่ปัญหาใหญ่
ค่ะแต่เพลี้ยไฟเพลี้ยแป้ง
เพลี้ยไฟชุดนี้น่ากลัวมาก
ปัญหาหลักเลย
ใช่
คือตอนคือถ้าเกิดมันเข้ามามันจะมากินน้ำเลี้ยงของต้นเลยเหรอจ๊ะ
ถ้า มันใช่มันจะทำให้ยอดนี่มัน
อืม
ยอดเราไม่เดินมั้ง
อ๋อ
จะเดินช้า
เหมือนกับเขาบอกว่ายอดมันจะกุดไหมคะ
นั่นแหละเขาเรียกว่ายอดมันจะกุดมันจะไม่ไปเลย
แล้วลูกมันก็จะไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้